สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามข่าวในเรื่องของ Cardano นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้เองมีข่าวดีเข้ามานะครับว่าทาง Coinbase Pro เขาเปิดรับที่จะ inbound นะครับ transfer เข้ามาใน exchange ของเขาแล้วนะครับสำหรับเหรียญ ADA นะครับทำให้ราคาของ Cardano เนี่ยพุ่งปี๊ดเข้าไปเลยนะครับ ก็ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับ นี่เป็นข่าวที่หลายๆคนนะครับรอมานานนะครับว่าเมื่อไหร่ Coinbase จะรับ Cardano นะครับ Coinbase มี 2 แบบนะครับ มี Coinbase ธรรมดากับ Coinbase Pro ที่เขารับนี่ก็คือ Coinbase Pro นะครับ เขาบอกว่า starting today, inbound transfers for ADA are now available in the regions where trading is supported นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ สามารถโอนเข้าไปได้ใน exchange ของเขานะครับ ใครที่มี ADA หรือ Cardano เนี่ยในพื้นที่ที่รองรับแพลตฟอร์มของเขานะครับ ไม่ใช่ทุกที่ที่รองรับนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับ Traders can now place order and no orders will be filled. Trading will begin on or after 9 a.m. Pacific time on Thursday, March 18 นะครับ ก็คือตอนนี้ยังเทรดไม่ได้นะครับ คือส่งไปได้เฉยๆนะครับ การเทรดเนี่ยจะรับเริ่มเทรดนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ 9 นาฬิกา Pacific Time นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับเพื่อนๆที่เป็น FC ของ Cardano นะครับ หลายคนเคยถามผมว่า เอ๊ะทำไมมันเป็นเรื่องใหญ่จังเลยว่าเหรียญเหรียญไหนเหรียญไหนทำไมเขาอยากจะให้เข้า Coinbase นะครับ ถ้าจะให้ผมตอบสั้นๆนะครับ Coinbase คือเป็นแพลตฟอร์มที่กระเป๋าใหญ่ๆ เขาเทรดกันนะครับ กระเป๋าใหญ่ๆ จริงๆ ก็ดูจากยอด bid กับยอดที่เขา bid ราคาในหรือ transaction ของ Bitcoin เนี่ยเรารู้เลยนะครับ bid กันทีแบบ 10 Bitcoin 5 Bitcoin 2 Bitcoin 3 Bitcoin เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ exchange เล็กๆ หรือ exchange ในไทยเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับ เอาละครับ ก็จะมาอัปเดตสั้นๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่ถือตัว Cardano อยู่หวังว่าราคามันจะถีบตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ น้อยๆ แต่ว่านานๆนะครับ เอาละครับ ดูต่อไปครับผม